สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ลูกตาลจาก YouTube Channel และ Facebook Fanpage Tarot by Luktan นะคะ วันนี้เรามาตอบคำถามกันค่ะ กับคำถามที่ถามไว้นะคะ ว่าเราจะสอบติดนะคะ ในโรงเรียนที่ต้องการไหมนะคะ กติกามีไพ่ทั้งหมด สาม กองจ้ะกองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม นะคะ ตั้งสมาธิแล้วเลือกมา หนึ่ง กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot ค่ะ และอีกใบหนึ่งนะคะ Death and Rebirth ค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ ถ้าใน speed ปกติณเวลานี้นะ โอกาสในการสอบติดอะค่ะค่อนข้างน้อยนะคะ อาจจะต้องหาที่เรียนใหม่นะคะ หรือว่าหาโรงเรียนอื่นนะเป็นที่สำรองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ น้องๆได้ The Fool นะคะ และอีกใบหนึ่งเป็น Queen of Wands ค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าณเวลานี้นะยังเล่นเกินไปหน่อยนะคะ แต่ถ้าขยันมากขึ้นเนี่ยสามารถสอบติดได้แน่นอนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะน้องๆได้ไพ่ Ace of Wands นะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นหกไม้เท้าค่ะ พี่ลูกตาลมองว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ มันมาจาก passion ของเรานะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยค่ะ ใครได้ไพ่ใบไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันนะคะ กดหัวใจกดติดตามพี่ลูกตาลไว้ค่ะ แล้วอยากได้ topic อะไรเขียนบอกกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าการเรียนนะคะมันสำคัญที่ว่าเราจะต้องพยายามอย่างเต็มที่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ